เรื่องระหว่างเส้น ทุกเส้นเรื่องมีเรื่องราวมาเล่าขาน ตอนที่ 18 คนจีนโพ้นทะเลในวรรณกรรมไทย รายการเรื่องระหว่างเส้น จะมานำเสนอเสน่ห์ความน่าหลงไหลของวรรณกรรมร่วมสมัย ที่มีทั้งประเด็น แง่คิด และการเชื่อมโยงกับบริบทของสังคมไทยในแต่ละยุคสมัย ซึ่งก็มีความหลากหลายของวิถีชีวิตผู้คนต่างๆ สะท้อนอยู่ในผลงานแต่ละชิ้นที่ยกมา ชาวไทยเชื้อสายจีน ก็คือชาวจีนที่เกิดในประเทศไทย และเป็นเชื้อสายของผู้อพยพชาวจีน หรือชาวจีนโพ้นทะเลค่ะ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมีประมาณ 10 ล้านคนในประเทศไทย ก็คิดเป็นประมาณ 11-14% ประมาณนี้นะคะ ของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศในปี 2563 นะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนมากเนี่ยนะคะ บรรพบุรุษก็จะมาจากซัวเถา ในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาแต้จิ๋ว ชาวจีนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ด้วยค่ะ ชาวจีนจำนวนมากเนี่ยอพยพไม่ว่าจะเป็นหนีภัยทางการเมืองในประเทศจีน เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ชาวจีนที่อพยพมาในยุคแรกเนี่ยก็ล้วนแต่ผ่านความลำบาก มีแค่เสื่อผืนหมอนใบ เข้ามาทำมาหากินในแผ่นดินไทยนะคะ แต่ด้วยความขยันอดทนสู้ชีวิต คนจีนจำนวนมากเนี่ยก็ได้กลายเป็นผู้มีบทบาททางเศรษฐกิจ ทางสังคมและก็วัฒนธรรมในไทยด้วยค่ะ มีนวนิยายอย่างน้อย 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆเลย ได้แก่ จดหมายจากเมืองไทยของโบตั๋น อยู่กับก๋งของหยกบูรพา และลอดลายมังกรของประภัสสรเสวิกุล ได้เล่าเรื่องราวของคนจีนโพ้นทะเล คนไทยเชื้อสายจีน และลูกหลานคนจีนที่กลายเป็นคนไทย และได้แสดงทัศนคติของคนจีนนะคะ ที่มีต่อคนไทยอย่างมีชีวิตชีวาค่ะ ดิฉันเป็นลูกจีนเก็บกด เพราะว่าอยากดัง เลยได้กลายมาเป็นนักเขียน พ่อดิฉันเป็นต่างด้าว เป็นชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทย ดิฉันก็เลยเป็นลูกเจ๊กลูกจีนตามที่เขาเรียกกัน ยิ่งด้วยการที่เป็นลูกสาวของคนจีนด้วย ชีวิตจึงต้องรู้สึกว่า โดนบีบคั้นไปด้วยสภาพแวดล้อมของสังคมในช่วงเวลานั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดิฉันเรียนอักษรศาสตร์ เพื่อนๆในคณะต่างก็เอาผลงานนิยายหรือบทกวีของตัวเองมาคุยโอ้อวดกันว่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้เขียนได้ไปลงในนิตยสารโน้นบ้างละนิตยสารนี้บ้างละ ดิฉันก็นึกในใจว่า เรื่องนิยายแค่นี้ดิฉันก็เขียนได้ ว่าแล้ว ดิฉันก็เขียนเรื่อง จดหมายจากเมืองไทยขึ้นมา จดหมายจากเมืองไทยของสุภาสิริสิงห์ ใช้นามปากกาโบตัน ได้เริ่มตีพิมพ์เป็นตอนๆในนิตยสารสตรีสารระหว่างพ.ศ. 2511 จนถึง 2512 นะคะ และก็ได้รับความนิยมอย่างมาก กระทั่งต่อมาค่ะได้รับรางวัลวรรณกรรมดีเด่นเมื่อปีพ.ศ. 2512 นะคะขององค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าสปอ.ความนิยมที่มีต่อจดหมายจากเมืองไทยทำให้นิยายเรื่องนี้ค่ะถูกรวมเล่มครั้งแรกในปีพ.ศ. 2513 แล้วก็ได้รับการตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้งเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ 2510 ค่ะ จดหมายจากเมืองไทยได้รับการตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บรรณกิจถึง 5 ครั้งในช่วงเวลา 2513 จนถึง 2518 ค่ะ นอกจากนี้นะคะจดหมายจากเมืองไทยยังถูกบรรจุให้เป็นหนังสือนอกเวลาของนักเรียนมัธยมได้รับการแปลถึง 10 ภาษาได้แก่ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาตากาล็อกหรือฟิลิปปินส์นะคะภาษาเยอรมันฝรั่งเศสเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี100เล่มที่คนไทยควรอ่าน รวมทั้งสร้างเป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2525 ด้วยนะคะ จดหมายจากเมืองไทยเนี่ยเล่าเรื่องราวของตันสวงอู ชาวจีนที่อพยพ เดินทางมายังเมืองไทยในสภาพเสื่อผืนหมอนใบ แล้วก็ค่อยๆสร้างฐานะจนประสบความสำเร็จในการทำการค้า นิยายเรื่องนี้นะคะใช้ฉากของสังคมไทยในช่วงปีพ.ศ. 2488 จนถึง 2508 แล้วก็ยังสะท้อนปัญหาภายในครอบครัวจีนท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงจนทำให้นิยายเรื่องนี้มีความสมจริงเป็นอย่างมากค่ะ
คนจีนไม่เคยยอมสยบต่อโชคชะตา ยามข้าวยากหมากแพง เราไม่อาจหากินได้ในถิ่นของเรา เราก็โยกย้ายกันไปหากินถิ่นอื่น โลกนี้ทั้งโลกเป็นของเรา เราจะไปทำกินที่ไหนก็ได้ ไม่เคยกลัวแปลกถิ่น เราไม่เลือกอาชีพ คนที่เป็นกสิกรก็อาจจะเป็นพ่อค้าได้ดี ทั้งนี้เพราะความตั้งใจตัวเดียวเท่านั้น เราทำงานชนิดหนักเอาเบาสู้ ทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นกุลีได้
ตันสวงอูเขียนจดหมายกว่า100ฉบับ พร้อมกับส่งเงินกลับไปให้มารดา เนื้อหาของจดหมายจากเมืองไทยเน้นความรู้สึกเป็นจีนที่เชิดชูความรู้สึกเป็นนายเหนือชะตาชีวิตตัวเอง และการสร้างตัวผ่านความขยันขันแข็งมีวินัยไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิต แล้วก็ยังวิจารณ์เมืองไทยและคนไทยในแง่ต่างๆมากมายเช่นค่านิยมในเรื่องปริญญา
ในเมืองไทยเขานับถือแผ่นกระดาษยิ่งกว่าความรู้ แผ่นกระดาษที่พ่อว่านี้ คือใบรับรองว่าเจ้าเรียนจบมาจากสถานศึกษาแห่งใดแห่งหนึ่ง ถ้ามีของสถานศึกษาที่มีชื่อ เจ้าก็จะหางานง่าย เขามักจะเข้าใจผิดว่า ประกาศนียบัตรสำคัญยิ่งกว่าความรู้ ลูกต้องปรับตัวของลูกเข้ากับพวกนี้ให้ได้
และค่านิยมเรื่องการทำงาน
ลูกสงสัยแต่ว่า บูรพกษัตริย์เหล่านั้นจะทรงยินดีละหรือ ที่เด็กรุ่นหลังเอาแต่หยุดงาน หยุดเรียน เพราะวันระลึกถึงท่าน กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงมานะบากบั่นเพื่อสร้างชาติ ทำงานโดยไม่รู้เหน็ดเหนื่อย หาเวลาพักสบายไม่ได้เลย แต่ลูกหลานของพระองค์พากันหยุดงานฉลอง ข้าราชการก็ควรจะทำงานให้มากขึ้น ลูกว่าบุคคลสำคัญเหล่านั้นน่ะ ถ้าท่านมีญาณรู้ได้ ท่านคงจะมิได้ยินดีเลย เนื่องจากประชาชนเลือกหนทางสบายเกลียดคร้าน เป็นการระลึกถึงพระองค์ท่าน
รวมทั้งค่านิยมระบบอุปถัมภ์ ตันสวงอูสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการได้รับอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้อื่น ตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องนะคะ ตันสวงอูเนี่ยเดินทางลงเรือจากจีนสู่แผ่นดินไทย โชคชะตาทำให้ตันสวงอูได้รับการช่วยเหลือจากล้อหยงจั๊ว กะลาสี ผู้อารีได้กลายเป็นพ่ออุปถัมภ์ของตันสวงอู พ่ออุปถัมภ์ก็ได้สอนทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในไทย ทั้งยังฝากฝังให้ตันสวงอูเนี่ยเข้าไปทำงานกับล้อง่วนทงซึ่งเป็นญาติของตนจนทำให้ตันสวงอูเนี่ยนะคะสามารถสร้างตัวได้ในระยะต้น พ่ออุปถัมภ์เนี่ยยังมีบทบาทในการสู่ขอหมุนเอง ลูกสาวของล้อง่วนทงให้แก่ตันสวงอูด้วยนะคะ โดยจัดการเจรจาแล้วก็หาสินสอดทองมั่นซึ่งตันสวงอูเนี่ยไม่อยู่ในฐานะที่จะจัดหาได้เลย แล้วก็ยังริเริ่มตั้งกิจการค้าขายให้แก่ตันสวงอูด้วยค่ะ วรรณกรรมไทยบุกเบิกเกี่ยวกับจีนในไทยอย่างจดหมายจากเมืองไทยเนี่ยนะคะไม่ได้ปฏิเสธระบบอุปถัมภ์ ลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังยอมรับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างเนื้อสร้างตัว หลังจากตีพิมพ์จดหมายจากเมืองไทย นิยายอีกเรื่องก็คืออยู่กับกง ก็ได้รับการตีพิมพ์ลงเป็นตอนๆนะคะในนิตยสารฟ้าเมืองทองรายเดือนเมื่อปีพ.ศ. 2519 ค่ะ อยู่กับกงได้รับความนิยมจนสำนักพิมพ์เนี่ยนำมาตีพิมพ์รวมเล่มในปีเดียวกันนะคะพร้อมกับได้รับรางวัลนิยายดีเด่นในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2519 ด้วยค่ะ ความนิยมที่มีต่อนิยายเรื่องนี้นะคะทำให้อยู่กับกงเนี่ยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2522 แล้วก็สร้างเป็นภาพยนตร์และก็ละครโทรทัศน์อีกหลายต่อหลายครั้งค่ะรวมทั้งบรรจุเป็นหนังสือนอกเวลาระดับมัธยมศึกษาด้วยค่ะ
ผมมีความฝังใจอยู่นานแล้วว่า จะต้องถ่ายทอดชีวิตประจำวันของคนกลุ่มหนึ่ง ที่เข้ามาอาศัยแผ่นดินไทยเป็นที่อยู่เป็นที่ทำมาหากินและยึดเป็นเรือนตาย นั่นคือชีวิตของคนจีน
เฉลิม รงคพลิน ผู้เขียนอยู่กับกงใช้นามปากกาว่าหยกบุรพา หยกบุรพาเล่าถึงสาเหตุที่เขียนอยู่กับกงว่ามาจากความเก็บกดในเรื่องของความรู้สึกเป็นจีนเช่นเดียวกับโบตันเลยนะคะ อยู่กับกงเล่าเรื่องของหยกซึ่งอาศัยอยู่กับกงชาวจีนผู้อพยพมาจากแผ่นดินใหญ่ในสภาพเสื่อผืนหมอนใบ แม้ว่าทั้งสองเนี่ยจะมีฐานะยากจน แต่กงก็คอยพร่ำสอนหยกถึงคุณธรรมต่างๆในการดำรงชีวิตอยู่เสมอ พร้อมกับเน้นเรื่องความกตัญญูของหยกที่มีต่อกงค่ะ
เด็กห้องแถวกลางตลาดอย่างฉัน ก็ต้องหัดทำงานได้สารพัดอย่าง ไม่ว่าทำงานหนักหรืองานเบา มันเป็นความจำเป็น โดยมีความจนเป็นนายคอยชี้นิ้วบัญชา ความดิ้นรนเป็นมือที่คอยผลักดัน ความเพียรเป็นพี่เลี้ยงคอยพยุงมิให้ระทดท้อ คนที่ร่ำรวยแล้วยังไม่หยุดนิ่งละเว้นการสะสม แล้วคนจนๆอย่างเราจะอยู่เฉยได้อย่างไร เทพเจ้าแห่งความโชคดี ไม่เคยเอื้อมมือมาแตะหน้าผากอวยชัยคนเกียจคร้านเลย
คำสอนต่างๆของกงเนี่ยเป็นการสร้างความรู้สึกเป็นจีนที่สอดคล้องกับทุนนิยมไทยในสมัยนั้นนะคะ กงสอนให้ขยันขันแข็ง มีวินัย เป็นนายควบคุมชะตาชีวิตตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่นสร้างตัว
คนจีนมีธาตุของความภาคเพียรบากบั่นประจุแน่นอยู่ในกมล อีกไม่ช้า เด็กหนุ่มที่อยู่ในฐานะเด็กรับใช้จิปาถะ ก็จะค่อยๆเรียนงานที่อยู่ใกล้ตัว ตั้งใจไปหาความรู้ ขยับฐานะของตัวขึ้นไปเรื่อยๆ จากระดับต่ำๆก่อน แล้วก้าวขึ้นไปทีละขั้น
อยู่กับกง เขียนและตีพิมพ์หลังจดหมายจากเมืองไทย ในบริบทหลัง 14 ตุลา 2516 เนี่ย ซึ่งการแสดงความเป็นจีนในที่สาธารณะ เป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นค่ะ และอยู่กับกงนะคะ ยังเน้นเสนอแนวคิดเรื่องการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ชาวจีนได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินไทยอย่างมีความสุขค่ะ
แผ่นดินไทยและคนไทย ไม่เคยให้โทษภัยแก่คนจีนที่สุจริต นั้นย่อมเป็นตราแห่งสัจจะที่ประทับแน่นอยู่ในสำนึกของคนจีน ผู้เข้ามาอาศัยพระบรมโพธิสมภาร และด้วยสำนึกอันลึกซึ้งและแน่นแฟ้นนี้เอง ที่ชาวจีนอย่างกงจึงมีมากมาย กงเป็นคนจีนทั้งเชื้อชาติและสัญชาติ เข้ามาเมืองไทยในฐานะผู้พึ่งพระบรมโพธิสมภารกษัตริย์ไทย บำเพ็ญตนเยี่ยงข้าธุลีละอองพระบาทที่ดีตลอดชีวิตอันยากไร้ เคารพกฎหมายไทย รักแผ่นดินไทย เข้าใจคนไทย และดินที่กลบหน้ากงนั้น คือดินในเขตขันธสีมาของพระมหากษัตริย์ไทย
เช่นเดียวกับจดหมายจากเมืองไทย อยู่กับก๋งได้แสดงความคิดเรื่องระบบอุปถัมภ์อย่างชัดเจน ครูบรรยงรักหยกเหมือนลูก ให้หยก โดยสารจักรยานไปโรงเรียนแทนการเดิน และคอยแนะนำการใช้ชีวิตให้แก่หยก ทั้งครูบรรยงยังคอยช่วยเหลือปกป้องหยกจากปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะเมื่อประสบภัยจากลูกชายศึกษาธิการอำเภอ การแสดงแนวคิดเรื่องระบบอุปถัมภ์เนี่ยนะคะทำให้จดหมายจากเมืองไทยแล้วก็อยู่กับก๋งเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของการประกาศความรู้สึกเป็นคนจีนเสื่อผืนหมอนใบใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ซึ่งจะมีอิทธิพลอย่างไพศาลต่ออารมณ์และก็ความรู้สึกของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ ในปีพ.ศ. 2534 ค่ะคุณผู้ฟัง ลอดลายมังกรของประภัสสรเสวิกุลตีพิมพ์รวมเล่มออกมา แล้วได้รับความนิยมสูงมากจนพิมพ์ซ้ำหลายครั้ง แล้วก็นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นละครโทรทัศน์อีกหลายครั้งเช่นกันค่ะ แล้วล่าสุดนะคะก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นวรรณกรรมยอดเยี่ยมในสมัยรัชกาลที่ 9 ตามแนวคิดศาสตร์พระราชา ประภัสสรเสวิกุลนะคะผู้เขียนเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าลอดลายมังกรเป็นเรื่องราวของพ่อค้านักธุรกิจเชื้อสายจีนในเมืองไทย ที่เริ่มต้นจากเสื่อผืนหมอนใบและการต่อสู้ชีวิตแบบตีนถีบปากกัด ตราบจนกระทั่งก้าวขึ้นมากุมเศรษฐกิจของประเทศได้
เมื่อปู่มาถึงเมืองไทยใหม่ๆนั้น อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเสื่อผืนหมอนใบ และเริ่มงานครั้งแรกด้วยการเป็นจับกางรับจ้างแบกกระสอบข้าวสารที่ท่าน้ำราชวงศ์ เคยมีคนถามว่า ตอนนั้นปู่เหนื่อยมากไหม ปู่ตอบว่าเหนื่อย แต่ระหว่างความเหนื่อยกับความหิวนั้น ความเหนื่อยเป็นสิ่งที่พอจะอดทนได้ ส่วนความหิว ยากที่จะทนอดไหว ปู่จึงยอมเหนื่อยดีกว่าจะยอมหิว
เหลียงสือพาณิชย์ เป็นชาวจีนแท้ๆที่เข้ามาประกอบอาชีพและก็ตั้งรกรากในไทย อาศัยความซื่อตรงขยันมัธยัสถ์และก็อดทนนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจนกลายเป็นผู้มีบทบาทด้านเศรษฐกิจอย่างสูง ความสำเร็จของเหลียงและตระกูลสือพาณิชย์ ยังได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นแบบจำลองของต้นตระกูลคนจีนอพยพใหญ่ๆผู้สถาปนาอาณาจักรธุรกิจขึ้นมาในเมืองไทย และเหลียงก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นภาพแทนของคนจีนเสื่อผืนหมอนใบใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
เหรียญบาทสมัยรัชกาลที่ 6 หลุดจากมือขวาของปู่ที่คลายออก เสียงเหรียญกระทบพื้นดังบาดเข้าไปในจิตใจของพวกเราทุกคน เหรียญบาทหมุนคว้างอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะหยุดหมุนและทอดตัวนิ่งสงบอยู่กับที่
เหลียง ตัวละครเอกได้แสดงให้เห็นว่า เขายอมรับระบบอุปถัมภ์ แล้วก็วิ่งหาการอุปถัมภ์ทางการเมืองจากทหารและตำรวจ รวมถึงสนับสนุนพรรคการเมืองอนุรักษ์นิยมเก่าแก่ ที่มีฐานที่มั่นในภาคใต้อย่างมั่นคง และทุกครั้งที่เหลียงจำต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะเหลียงก็มักจะนำเหรียญบาทสมัยรัชกาลที่6เนี่ยซึ่งได้จากการทำงานเป็นจับกัง เมื่อตอนที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมืองไทยใหม่ๆมาถูคลึงในมือ เหรียญนั้นเนี่ยด้านหน้าเป็นพระบรมรูปผินพระพักตร์เบื้องขวา และด้านหลังเป็นรูปช้างสามหัว เหลียงยังคงกำเหรียญบาทเก่าแก่สมัยรัชกาลที่6ไว้แน่นเมื่อลมหายใจโรยริน กระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เป็นเวลานานเนิ่นกว่า50ปีแล้วนะคะที่นวนิยายทั้ง3เรื่องนี้ ได้ทำหน้าที่บันทึกภาพคนจีนโพ้นทะเลในไทย รุ่นเบบี้บูมเลยล่ะนะคะแล้วก็สร้างภาพจำของคนจีนรุ่นพ่อรุ่นแม่ว่าเป็นคนจีนอพยพหนีสงครามหนีความยากจนจากเมืองจีนในสภาพเสื่อผืนหมอนใบมาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความขยันอดทนซื่อสัตย์ จนประสบความสำเร็จทางธุรกิจการค้า ตั้งแต่ระดับเล็กไปจนถึงคุมเศรษฐกิจสำคัญของไทยแล้วก็มีลูกมีหลานสืบกันเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่เรียนหนังสือในไทยและมีสำนึกถึงบุญคุณแผ่นดินไทยใต้พระบรมโพธิสมภาร ภาพจำนี้นะคะอาจจะกำลังเลือนหายไปก็ได้เพราะเมื่อคนจีนระลอกใหม่ที่กำลังรุกคืบเข้ามายึดครองธุรกิจต่างๆในย่านสำคัญสำคัญของกรุงเทพนะคะไม่ว่าจะเป็นแถวห้วยขวางแถวรัชดาภิเษก คนจีนระลอกใหม่เนี่ยไม่ได้เข้ามาแบบเสื่อผืนหมอนใบแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ซึมซับวัฒนธรรมจีนและวัฒนธรรมไทยเหมือนชาวจีนโพ้นทะเลในยุคนั้น ที่อยู่บนแผ่นดินนี้จนกลืนกลายเป็นคนไทยนะคะ แต่เข้ามาในคราบนักธุรกิจที่มาลงทุนในกิจการสำคัญสำคัญหลายด้านในประเทศไทยเช่น การลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์การลงทุนทางด้านการศึกษาเป็นต้นค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นฤทธิ์ วศินานนท์ผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อการแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวและเป็นวิทยากรด้านการแปลไทยจีนจีนไทย ได้พูดถึงทัศนะของคลื่นลูกใหม่ที่เป็นคนจีนในไทยในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งแตกต่างออกไปมากเลยทีเดียวค่ะ
เราสามารถมองเป็น สองช่วงอะครับคือช่วงแรกก็จะเห็นว่าเป็นช่วงที่คนจีนได้เข้ามาอยู่อพยพมาอยู่ในไทยในช่วงแรกๆก็จะเป็นลักษณะของเป็นเสื่อผืนหมอนใบนะครับซึ่งสมัยนั้นจะเห็นว่า คนจีนที่มาแรกๆนะจะมีความขยันขันแข็งมากในการทำหากินเพราะว่าในช่วงแรกๆที่มาเนี่ยก็ด้วยที่มาตั้งต้นมาตั้งดำเนินชีวิตในบ้านเราแล้วก็ขณะเดียวกันเขาก็อยู่ในสังคมไทยหลอมรวมไปกับคนไทยด้วยกันจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ก็ มีการ แต่งงานกับคนไทยแล้วก็อยู่ร่วมกับคนไทยจนบางครั้งไม่สามารถแยกออกได้ซึ่งถือว่าแยกไม่ชัดเจนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวตอนเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนสมัยก่อนครับเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นจะมีเป็นครอบครัวใหญ่เดี๋ยวนี้สังคม จีนซึ่งเป็นลูกหลานชาวจีนเนี่ยก็จะเห็นว่าเนื่องจากว่ามีสมาชิกในครอบครัวน้อยลงนะครับก็เรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการ ระหว่างบุคคลเนี่ยก็เริ่มลดน้อยลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับซึ่งไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าวัยรุ่นที่เข้ามาบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็เยอะเราเห็นว่ามามีหลายลักษณะอย่างเช่นอันแรกที่เคยที่คุยกับคนจีนมาตอนนี้ก็จะมาลักษณะของมาเรียนก่อนก็จะเห็นมีพ่อแม่นำลูกมาเรียนก็มีแล้วก็ประกอบกับที่จีนเนี่ยตอนนี้เรื่องของการเรียนที่จีนอย่างเช่นการสอบมาอะไรค่อนข้างจะยากพอมาบ้านเราเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะเรียนค่อนข้างจะง่ายค่าเล่าเรียนต่างๆหรือว่าการใช้ ค่าครองชีพก็ยังไม่ถือว่าไม่สูงนะครับจะมีวัยรุ่นหลายหลายกลุ่มเหมือนกันที่เคยคุยมาสัมภาษณ์มาเนี่ยก็บอกว่าพอเขาได้ระยะได้พอรู้จักคนเยอะขึ้นเขาก็ทำเดี๋ยวนี้ก็เป็นรีวิวเวอร์นะครับรีวิวเวอร์ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่เขาสามารถรีวิวอะไรเกี่ยวกับบ้านเราเนี่ยแล้วก็ไปเผยแพร่ที่จีนซึ่งเป็นช่องทางที่เขาได้เงินมาจากอย่างสบายๆแล้วก็จะมีคนจีนบาง คนจีนบางคนเนี่ยเขามาโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยอย่างเช่นเขาทำเป็นพวกแอปต่างๆแล้วก็สามารถเอานำแอปเนี่ยไปขายให้คนจีนได้อย่างเช่นเรื่องของการแนะนำเรื่องอาหารไทยเรื่องของการท่องเที่ยวมาไทยซึ่งเนี่ยก็จะมีผู้ที่ใช้ในเรื่องแอปเนี่ยเขาก็เป็นช่องทางที่หารายได้นะครับนี่คือกลุ่มที่แนะนำหมายถึงว่าคนที่มาเรียนบ้านเรานะครับตอนนี้ที่ทราบมาก็จะมีกลุ่มสูงวัยก็มาเริ่มมาอยู่บ้านเราเยอะเพราะว่าประการแรกบ้านเราเรื่องของการแพทย์ก็เจริญถูกไหมครับแล้วก็เรื่องของสวัสดิการเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆบ้านเราเนี่ย บรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมต่างๆก็ไม่แตกต่างจากประเทศจีน ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเขาชื่นชอบเมืองไทยอย่างมากครับก็ยังเห็นว่าคนจีนยังมีความขยันขันแข็งอันนี้แน่นอนเลยจาก การที่ได้ทำงานร่วมคนจีนเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในการทำงานการทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์เรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับอย่างเช่นในเรื่องของเครือญาติในเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยเขาก็ในส่วนนี้เขาก็ยังให้ความสำคัญเพราะว่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าทำให้การกิจการของเขาได้เจริญด้วยเพราะว่ามันจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันด้วย
การอ่านนวนิยายจดหมายจากเมืองไทยอยู่กับก๋ง และลอดลายมังกรอีกครั้งในวันนี้นะคะนอกจากจะรื้อฟื้นความทรงจำในอดีตให้แก่ลูกหลานคนจีนในไทยแล้ว ก็ยังอาจจะช่วยสร้างความตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมจีนในไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ เรื่องระหว่างเส้นทุกเส้นเรื่องมีเรื่องราวมาเล่าขาน ติดตามรับฟังรายการเรื่องระหว่างเส้นได้ทาง www.thaipbspodcast.com และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast